รู้จักสิทธิ์ รู้จักศาล
สวัสดีครับคุณแม่ครับผมเจ้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
คุณแม่เป็นผู้ปกครองของน้องสมชายสบายใจนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เป็นหมายจับนะครับพอดีมีผู้เสียหายร้องทุกข์ไว้ที่สถานีนะครับ
อยู่ไหมคะ
ครับผมน้องอยู่ไหมครับผม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ขอเชิญพบนิดนึงครับเชิญพบผมนิดนึงครับผม
อ๋อค่ะค่ะสักครู่นะคะ ไหนไหนไหน
ครับ
ตำรวจมาลูก
น้อง น้องสมชายไหมครับ
ครับใช่ใช่แล้วครับ
น้องสมชายครับ
ไปทำอะไรมาเหรอลูก
นี่เป็นหมายจับนะครับเป็นหมายจับน้องถูกต้องหาว่าพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารนะครับ
พาคุณยาว
ครับผม
ไม่ครับไม่ครับ
น้องมีสิทธิ์ที่จะพบหรือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแม่
ปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายได้นะครับผมเดี๋ยวขอเชิญน้องกับคุณแม่นะครับไปกับผมที่สถานีตำรวจด้วยนะครับเชิญครับผม
ค่ะค่ะค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ครับเชิญครับ ครับผม ครับผม
พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พ.ศ. 2553 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2554 เป็นกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองสิทธิ สวัสดิภาพ และวิธีปฏิบัติต่อเด็ก เยาวชน สตรี และบุคคลในครอบครัว ในกรณีที่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี หรือเยาวชนอายุกว่า 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีกระทำความผิด กฎหมายบัญญัติให้ความคุ้มครองสิทธิเด็กตั้งแต่ชั้นจับกุมจนถึงชั้นพิจารณาพิพากษาคดี โดยห้ามมิให้เจ้าพนักงานตำรวจจับกุมเด็กหรือเยาวชน ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด เว้นแต่มีหมายจับหรือคำสั่งศาล หรือเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้า หรือพบเยาวชนมีพฤติการอันควรสงสัยว่าน่าจะก่อเหตุร้ายเป็นต้น
ไปลูกแล้วแล้ว เร็ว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 
น้องเชิญครับเชิญครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวเลยลูก
ใจเย็นๆครับแม่
เชิญครับผมคุณแม่ขอหมายด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ โอ๊ยปิดประตูบ้านนะ
อยากข้างในเลยครับอยากข้างในเลย คุณแม่เชิญครับ
ศาลเยาวชนและครอบครัว มุ่งแก้ไขบำบัดและฟื้นฟูยิ่งกว่าการลงโทษครับ
พนักงานสอบสวนต้องนำตัวเด็กหรือเยาวชนซึ่งถูกจับไปศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อตรวจสอบการจับกุมภายในเวลา 24 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่เด็กหรือเยาวชนไปถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ เพื่อตรวจสอบว่าการจับและการปฏิบัติเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ในกรณีที่เด็กหรือเยาวชนไม่มีที่ปรึกษากฎหมาย ศาลจะแต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายให้ โดยเด็กหรือเยาวชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ศาลนะคะ น้องถูกจับข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารตามกฎหมายจะต้องมีที่ปรึกษากฎหมายให้ น้องได้มีที่ปรึกษากฎหมายจำเลยมาด้วยไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทางศาลจะตั้งที่ปรึกษากฎหมายให้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เชิญพบที่ปรึกษากฎหมายค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
น้องถูกจับข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารในชั้นตรวจสอบการจับกุมน้องยังไม่มีที่ปรึกษากฎหมายศาลจึงแต่งตั้งคุณให้เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้น้องนะคะ เชิญผู้ปกครองกับน้องคุยกับที่ปรึกษากฎหมายค่ะ
พนักงานสอบสวนต้องทำการสอบสวนและส่งสำนวนการสอบสวน พร้อมทำความเห็นไปยังพนักงานอัยการ เพื่อให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวได้ทันภายใน 30 วัน นับแต่วันนำเด็กหรือเยาวชนถูกจับกุม แต่หากเกิดความจำเป็นไม่สามารถฟ้องได้ทัน ให้พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอผัดฟ้องต่อไปได้อีก ครั้งละไม่เกิน 15 วัน แต่สูงสุดไม่เกิน 4 ครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอัตราโทษจำคุกในแต่ละคดี เมื่อครบกำหนดระยะเวลาผัดฟ้อง พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องคดีต่อศาลและเข้าสู่ชั้นพิจารณาคดี ซึ่งการพิจารณาคดีสำหรับเด็กหรือเยาวชน จะกระทำเป็นเรื่องการลับ
ในชั้นตรวจสอบการจับกุมนั้นหากเด็กหรือเยาวชนไม่มีลักษณะหรือพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นอย่างร้ายแรงศาลจะให้ผู้ปกครองทำสัญญามอบตัวเด็กหรือเยาวชนให้ผู้ปกครองไปดูแลที่บ้านแล้วรอมาขึ้นศาลแต่หากเด็กยังคงมีพฤติกรรมที่ร้ายแรงจะถูกส่งตัวไปควบคุมยังสถานพินิจครับ
ศาลมีคำสั่งให้ส่งมอบตัวเด็กให้ผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลนะคะ อันนี้เป็นสัญญารับมอบตัวเด็กนะคะคุณแม่ช่วยเซ็นหน่อยนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบัตรนัดนะคะพรุ่งนี้คุณแม่พาน้องไปพบพนักงานคุมประพฤติที่สถานพินิจนะคะ อีก30วันนะคะจะครบกำหนดผัดฟ้องเนาะคุณแม่ต้องนำตัวน้องมาส่งศาลนะคะผู้ประกันมาด้วยน้องมาด้วยนะคะค่ะวันนี้เรียบร้อยนะคะคุณแม่อย่าลืมมาตามนัดนะคะ
การพิจารณาคดีในศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวให้กระทำเป็นการลับและเฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าฟังการพิจารณาคดีได้ ทั้งมีอำนาจใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนแทนการลงโทษอาญาหรือวิธีการเพื่อความปลอดภัยโดยการเปลี่ยนโทษจำคุกหรือกักกันเป็นการส่งตัวเด็กหรือเยาวชนไปควบคุมเพื่อฝึกและอบรมในสถานที่ที่กำหนดไว้ตามกฎหมายและศาลเห็นสมควรตามเวลาที่ศาลกำหนดแต่ต้องไม่เกินกว่าเด็กหรือเยาวชนนั้นมีอายุครบ 24 ปีบริบูรณ์หรือการเปลี่ยนโทษปรับเป็นการคุมความประพฤติ ในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวจะมุ่งเน้นการคุ้มครองสิทธิเด็กหรือเยาวชนแม้เด็กหรือเยาวชนจะกระทำความผิดก็ตามแต่เราก็เชื่อว่าเด็กหรือเยาวชนที่กระทำความผิดสามารถแก้ไขบำบัดและฟื้นฟูได้หลักการดำเนินงานของศาลเยาวชนและครอบครัวจะมุ่งเน้นในการหามูลเหตุที่ทำให้เด็กหรือเยาวชนกระทำผิดแล้วดำเนินการแก้ไขที่มูลเหตุนั้นๆมากกว่าการมุ่งลงโทษเด็กหรือเยาวชน ด้านการพิจารณาพิพากษาคดีต้องมีผู้พิพากษาไม่น้อยกว่า2คนและผู้พิพากษาสมทบอีก2คนซึ่งอย่างน้อยคนหนึ่งต้องเป็นสตรีจึงเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีได้
น้องครับน้องมีที่ปรึกษากฎหมายไหมครับ
อ๋อยังไม่มีเลยครับ
ถ้าไม่มีอย่างนั้นทางศาลจะตั้งที่ปรึกษากฎหมายให้นะครับโดยทางน้องและคุณแม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ในการพิจารณาคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวการสืบพยานที่เป็นเด็กหรือเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี ให้ศาลจัดห้องสืบพยานเด็กไว้เฉพาะและการถามพยานจะต้องถามผ่านนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์เท่านั้น
คดีนี้หนูเป็นผู้เสียหายนะคะ แต่หนูไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าศาลจะเข้ามาคุ้มครองหนู
เมื่อศาลมีคำพิพากษาและจะทำการอ่านคำพิพากษา ก็จะต้องทำการอ่านคำพิพากษาเป็นการลับ โดยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเท่านั้น จะมีสิทธิ์เข้าฟังการอ่านคำพิพากษาในคดีได้ และการเผยแพร่หรือตีพิมพ์คำพิพากษา ห้ามระบุชื่อหรือข้อความ หรือการกระทำใด ๆ อันจะทำให้ผู้อ่านคำพิพากษานั้นรู้จักตัวเด็ก หรือเยาวชนที่เป็นจำเลย เว้นแต่ศาลจะอนุญาต
ในกรณีที่จำเลยกระทำความผิด และศาลไม่ได้ใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาแก่จำเลยศาลอาจพิพากษาให้รอการลงโทษหรือรอการกำหนดโทษโดยให้คุมประพฤติจำเลยในระหว่างนั้นครับจำเลยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขคุมความประพฤติอย่างเคร่งครัดหรือศาลอาจมีคำพิพากษาให้จำเลยเข้ารับการฝึกอบรมในศูนย์ฝึกและอบรมหากเด็กหรือเยาวชนมีผลการฝึกและการอบรมที่ก้าวหน้าจะได้รับประโยชน์ในการลาเยี่ยมบ้านลดวันหรือการพักการฝึกอบรมศาลนะครับยังมีอำนาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาเกี่ยวกับการลงโทษการฝึกและการอบรมของเด็กหรือเยาวชนได้ด้วยครับ
การพิจารณาพิพากษาคดีเยาวชนและครอบครัว ไม่ได้มุ่งเน้นในการหาข้อเท็จจริงว่าเด็กกระทำผิดหรือไม่ แต่จะมุ่งเน้นหาสาเหตุว่าเด็กกระทำผิดเพราะเหตุใด แล้วดำเนินการแก้ไข บำบัด ฟื้นฟูแต่ละคนไป ขอเพียงแต่สังคมให้โอกาสพวกเขา และร่วมกันแก้ไขพวกเขาให้เติบโต เป็นคนดีของสังคมต่อไป ศาลเยาวชนและครอบครัว มุ่งแก้ไข บำบัด ฟื้นฟู ยิ่งกว่าการลงโทษ